คุณชอบเลี้ยงสัตว์อะไร เลือกสัตว์ที่คุณชอบและอยากเลี้ยงมากที่สุดได้เลยค่ะ ชอบเลี้ยงนก ชอบเลี้ยงสุนัข ชอบเลี้ยงแมว ชอบเลี้ยงปลา ชอบเลี้ยงลิง ชอบเลี้ยงสัตว์แปลก คุณชอบเลี้ยงสัตว์อะไร เลือกสัตว์ที่คุณชอบและอยากเลี้ยงมากที่สุดได้เลยค่ะ
Thank you for watching my video.